กองเท่าไหร่
ใช่ไหมนี่ อันนี้บันทึกแล้ว
อืม บันทึกอะ
สามสิบ
นี่นะ
ยี่สิบยี่สิบกว่า
อืม
แกมาจะเอามาต้องกอง
ยาย <laughs> ยายยวง
อืม
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกะทิแตงไทย
มาดูว่าฉันที่ทายกับไม่บอกให้ฉันทาย
มา
ว่าทำไมนอนเล่นนู่นนะ
ใส่กะทิใส่น้ำตาลด้วย
เดี๋ยวฉันตัดต่อคลิปอยู่ใหญ่พูด
มันจะได้อร่อยแซ่บ
แตงไทยเด้อ
เต็มหม้อเออเลยอยู่นี่ ไปหากะทิก่อน
ว้
นี่เป็
ยาย
า
นไข่กล่องซะด้วย
ไปเอา
ไข่ของจับซะด้วย
อ้าว
อันนี้ก็กดนี่
เอาหือน่ะ
เอาคือหนาอะไรล่ะ ขั้นตอนการทำ กะทิแตงไทยนะคะ สูตรยายยวง <laughs> มาเด้อจ้า เบาหวานถามหาละจ้าน้ำตาลเต็มเปีย
แซ่บหลายแล้วมื้อนี้เนาะ คักแท้ครึ่งหม้อเลยวันนี้
จ้ากินหมดหมู่บ้านนะจ้า
กะทิแตงไทยเด้อ
กินหมดหมู่บ้านนี่แหละ
อืม กินมด ขี่มดหนองเนี่ย ทำเป็นตังหมอใหญ่หนึ่งด้วย
ดูนาคนทำเด้อพี่น้องเออดูนายายยวง
ยายยวงชอบทำของหวานเด้อ
ยายยวงคนทำเด้อของหวานเบาหวานถามหาแท
เห็นเด้อ้
มื้อนี้
ยายยวงชอบของหวาน
เออ
อ๋อเข้าใจคะกอง
คักคักคักแล้ว
คือเดินละ ใหญ่ใหญ่ของเสีย
อืม
ค่ะแต่
โอ้ มันยองเลย
เบิงเบิงเบิง
นอนตอนนี้
เบิงยายยวงเด้อมื้อนี้
คิดตอนไหน
เด้อ
แซ่บหลาย
ถ้าไม่
ฝีมือยายยวงแหละ
ถ้ากลัวไม่หวานก็เพิ่มหวานอ
อืม เพิ่มหวานลงีไปอีก
กอืม
ใส่เกลือนำ
นี่ยังไม่ได้ใส่เกลือเลย
เกี่ยวกับ อีกอันหนึงอะบวย
เออ
เราจะไปงานตอนค่ำเด้อ
ปรุงเกลือนิดหน่อย
สวัสดีค่ะวันนี้มางานแห่เทียนนะคะแล้วก็พาไปรีวิวหลาน
ได้เอาเกลือมาใส่เกลืออยู่ครัว
ของกินหลายๆหลาน
เป็นกะทิแล
ใส่เกลือนิดห้น่อย
ว
โอ้แซ่บ
โอ้หอม แตงไทย
ดูยายยวงทำกะทิแตงไทยเด้อพี่น้อง
โอ
เออ้
ย หวานแท้ๆ อ้าว มามาชิมที่นี่
มาชิมสักโบกนะ
อืม เอามา
อ้าว
มาชิมเด้อ
ยายยวงชิม
อืม
อ้าวชิมชิมชิม
อืม
ฝีมือยายยวงกินแซ่บมาหน่อย
มาเด้อ
อ่ะ
ลองดูก่อนเด้อ
อ่ะ อ้ำแซ่บไหม
อื ม อืมหวาน
อ่ะ
เอ้าอะไรกันไหน
อ้าว เออโอ้ยแซ
อื ม่
บคักคักคักหวาน
หวาน อืม อร่อย
อืม
มา
มาเด้อมาเด้อมา
อืม <laughs> เอาใครจะกินก็มา
เอาไม่หวานใครชอบหวานก็เติมอ่าว่านี่
อืม ใครจะกินก็มา
อ้าว อ่า นี่นี่หยุดไหม
อ่ะหยุดจ้าทีนี้
เสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้ว
เอา
สั่งข่าว
เซ็บเซ็บ
เป็นอะไรเป็นอะไร
สัก คำนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ
มันนัวอุยลุยดีมันไอ้นั่นดี
อืม
อันนี้มันขึ้นแจ้งว่า เราเป็นสาธารณะมันขึ้นว่าให้เพิ่มกลุ่มเป้าหมายก็เลยฉันชอบเพื่อนไง
อืม
หวานดี
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวไปเอาเครื่องใส่จักหน่อย